ดีครับ รีวิวหนังเรื่อง สี่ป่าช้า สี่ป่าช้าเป็นหนังสี่เรื่อง นะ มันจะบอกว่าแต่ละป่าช้าก็ไม่ใช่ นะมันเหมือนกับเป็น อ่าเรื่องราว สี่ศาสนา อืม หรือเปล่า นะ มาวิเคราะห์ดู เรื่องแรกครับ ยิน โอ้โหเรื่องยินนี่ผมบอกตรงว่าไม่คิดไม่ฝันว่า พี่เจ๋งบิ๊กแอสจะจะแสดงหนังได้ ดีขนาดนี้ เฮ้ยเขา ผมว่าไปเป็นพระเอกเถอะ นะ ไปเป็นพระเอกหนังแบบแอคชั่นได้เลยอะนะดูมาดดูอะไรแล้วได้เลย นะครับ เพิ่งเห็นเขาแสดงครั้งแรกผมไม่รู้ว่าเขาเคยแสดงหนังเรื่องอื่นมาหรือเปล่านะพวกละครพวกอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับยังเพราะไม่เคยดู แต่หนังนี่เพิ่งเห็นครั้งแรก ยินเป็นเรื่องราวที่ เปิด ประสบการณ์ความรู้ใหม่ๆเลย นะเพราะว่า ยิน ก็คือ ผีหรือปีศาจ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ แล้วมันคืออะไร นะเพราะยินก็คือคน คนที่ ที่กลายเป็นยิน ก็คือคนที่ตายแล้ว และเป็นยินหรือเปล่า นะแต่ในหนังเรื่องนี้มีคำตอบบอกว่า ยิน ไม่ได้ เหมือนมันอยู่กับคนอยู่แล้ว อย่างตอนจบเนี่ย เผยชัดเจนเลยว่า ยินมันมาจากอะไร นะ มันก็อยู่กับคนนี่แหละ แล้ว มันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนเลย อยากได้อะไรก็ไปเอาเห็นเราทำโน่นนี่นั่นเนี่ยเห็นหมดเลย ก็ อย่างนี้ยินก็ได้เปรียบสิ แต่ถ้าทำร้ายคนนี่สบายเลยนะเนี่ย แต่ ทางศาสนาเขาเนี่ยมีเขาบอกว่ามี ก็คือมีเรื่องของ บทสวดบทอะไรต่างๆนี่แหละที่ปกป้อง คนไม่ให้มา เอ่อไม่ให้ยินเข้ามา ทำร้ายคนได้ นะแล้วคนที่อยู่ต่างศาสนาล่ะ ต่างคนก็ต่างมี มีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองแหละ นะครับในเรื่องนี้นะ ในที่ที่ที่ดูแล้ว น่าจะเป็นเกร็ดของมัน นะ แต่ว่าโอ้โหเรื่องนี้ สงสาร อ่า นางเอกเอ่อนางเอก เมียของเจ๋งบิ๊กแอสนะนะ โอ้โดนถูกกระทำนะครับ และเป็นยินที่แบบหื่นด้วย โอ้อย่างนี้ก็ซวยสิ นะครับเพราะว่าเราไม่มีทางต่อสู้ได้เลย มันเหมือนยินนี่ยังกับซุปเปอร์ฮีโร่มีพลัง มีจะทำอะไรก็ โอ้โห พลังอย่างกับธอร์ นะ มีพลังเคลื่อนย้ายสิ่งของ โอ้โหนี่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆนะ อย่างนี้เราสู้ไม่ได้ แต่ ก็มีบทสวดนะ ตอนวิธีแก้ของเขาเนี่ย ตอนที่ พี่เจ๋งบิ๊กแอส ต้องเข้าไปในโลกของยิน และต้องออกมาให้ทัน ถ้าไม่ทันจะกลายเป็นยิน ซึ่งบทสรุปมันชัดเจนเลยนะเรื่องนี้ เขาอยากให้เรารู้ยินมาจากยังไง นะ อืม ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์นะผมนึกว่าคนที่ตายไปแล้วก็เป็นผี เออไม่ใช่ตายไปแล้วก็คือหายไป เหมือนพ่อ บิ๊กแอสเนี่ย เจ๋งบิ๊กแอสเนี่ย มางานศพของพ่อ มาอ่าพ่อนี่ถูกยินทำร้าย ผมยังคิดว่าถ้าถ้าเป็นศาสนาพุทธตายแล้วก็ต้องเป็นวิญญาณ วิญญาณล่ะทำไมไม่ช่วยลูก แต่เขาบอกตายก็คือสลายไป นะ ยินก็คือไม่ใช่ตายแล้วไม่ได้เป็นยิน เออมันช่วยไม่ได้ไง นะครับ แล้วมันอยู่กับคนอยู่จริงๆ เหมือนกับแม่ แม่ของ คุณพี่เจ๋งนะ อยู่กับคนจริงๆนะ ทำตัวแบบเป็นแม่เลยอะ ตัวเป็นๆด้วย นะครับโอ้โหมันมีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้นนะ ไม่ธรรมดานะครับยินอันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สอง Miracle ปาฏิหาริย์ อันนี้เดี๋ยวค่อนข้างจะงงนิดหน่อย สรุปแล้ว ในงานศพ กลับไปกลับมานะ ภรรยาเสียชีวิต แล้วก็ไปตะโกน ขอพระเจ้าบอกว่าให้ นำภรรยากลับมาอีกครั้ง นี่ประโยคนี้มันเหมือนกับคำว่าอีกครั้งแสดงว่ามันมีครั้งมันมีครั้งหนึ่งมาแล้ว แต่ที่กลับมาทีนี้ มัน คนที่ฟังคำ คำขอของเขาอ่ะมันไม่ใช่พระเจ้า มันกลายเป็นปีศาจ นะครับ ปีศาจของศาสนาคริสต์นี่ก็คือปีศาจนะไม่ใช่ผีนะครับ เนี่ย เอาอีกแล้วป่าช้าตอนนี้ คนละแบบอีกแล้ว แต่เราต้องมาทำความเข้าใจ ไม่ใช่ผี แล้วมา มาอยู่ในร่างของ ภรรยาเขา ยังงงอยู่เลยว่า ขอให้มาอยู่พอภรรยามากลับนอนหันหลังให้แฟนแฟนอยากทำอะไรก็ไม่ทำหรือเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรหรือเปล่าวะ เหมือนกับว่าคนฟื้นขึ้นมาเฮ้ยกลัว ทั้งที่ตัวเองขอให้ฟื้น นะครับ แล้วเรื่องนี้มันเป็นแบบ ออกงงนะผมว่า สรุปแล้วมันเป็นยังไง ปีศาจ ลงเอยด้วยอะไร ลงเอยแบบไหน ปีศาจยังอยู่ นะ ปีศาจสวดเป็นด้วย นะสวดแล้วทุกคนเข้าไปอยู่ในมิติของปีศาจเลย อืม นี่ ใครเข้าใจ ตอนที่สอง Miracle คอมเมนต์บอกกันหน่อย เรื่องนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ เรื่องที่สาม ไม่บอกที่มาที่ไปอะไรเลยรู้แต่ว่าหนีเข้ามาในป่า แล้ว พวกผู้ร้ายตามมา พวกค้ามนุษย์ จะเอาไปขายสองพี่น้อง ไม่ทิ้งกัน แต่ว่าเข้ามาในป่าผีเต็มไปด้วยผี ผีแต่อย่างนี้ผีแบบโบราณน่ะหน้าเละเละ และหลอกขยันหลอกแล้วกัน พยายามหลอกมาก หลอกทุกๆหนึ่งนาทีมั้งวิ่งไปก็หลอกวิ่งมาก็หลอก แล้ว รู้อยู่ว่า อย่างโจรเนี่ยมีปืนเข้ามาสองคน อีกคนนึงแหละตะขิดตะขวงใจแล้ว มีเชือกเหมือนเชือกผูกคอตายอยู่ ข้างบน ต้นไม้ ก็แอบก็ยืนขึ้นมอง นี่ผมเอแล้วตอนนี้ ไอ้นี่ก็บอกเอ้ยโกผีหรือวะ ทั้งทั้งที่เห็นอยู่นั้นแล้วมองไปเห็นเป็นผีไม่ใช่เห็นเป็นเพื่อน กับยกปืนขึ้นไปยิง นะทั้งทั้งที่ทีแรกก็เห็นอยู่ว่าเป็นเพื่อนคุยกันอยู่ คนเรามันจะไม่ดูก่อนจะหรือว่าเอ้ยนั่นเพื่อนเรานะ งงอยู่เลย แล้ว เนี่ยถ้าป่านี้มีแต่ผี คนที่ไหนเขาจะจะมาผูกคอตายที่นี่ ไม่สมเหตุสมผล คนจะมาผูกคอตายทำไม ในเมื่อมีแต่ผี แล้วผีไม่หลอกก่อนเหรอหรือว่าเฮ้ยมันยังจะมีเพื่อนแล้วอย่าเพิ่งหลอกอะไรเงี้ยเหรอ งง และเรื่องนี้จบ ที่ชอบ นะเรื่องที่สาม ชื่อตอนว่าที่ชอบ สรุปแล้ว สองพี่น้องเนี่ยก็คือเขาต้องอยู่ด้วยกันน่ะเพราะนี่คือที่ที่เขาชอบ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง บทสรุปมันก็ชัดเจนนะครับ ตอนที่สี่ ไปต้องตาป่าช้าแตก เรื่องนี้ออกไปทางตลก สไตล์พี่นาคโอ้โหมีคุณอะไรอะ จากพี่นาคทั้งสอง สองคนนะเจ๊เจ๊ตูนหรือเจ๊อะไรอะ มาร่วมแสดงด้วย นะ โอ้ชัดเจนเลยเรื่องนี้ ผู้กำกับพี่นาคนะครับ อารมณ์มันก็คล้ายๆกันเลย แต่เรื่องนี้ เฉลยก็ไม่สมเหตุสมผลอีกอะ เช่น ไอ้ หลานสาวของลุง ลุงไปเอาหลานสาวมาบอกให้ช่วยดูแลนะ แล้ว มีเหตุผลอะไรอะ ถึงไม่ลงเอยแบบนี้ อืมไม่เข้าใจ และสองคนนั้นมามาแค่นี้จริงๆแล้วก็ไป แต่มีเหมือนกับว่า ปูไว้ว่าเฮ้ยมันจะมีวอลลุ่มห้าอะไรเงี้ยแสดงว่าภาคห้าจะมานะครับเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเป็นแพทย์ภาคเหมือนเป็นโลกเดียวกันจากวันเดียวกันนะครับ หนังเรื่องนี้ ผมให้อารมณ์มันแบบ เหมือนพี่นาคจริงๆตลก สยองเหมือนพี่นาคหลอกก็เหมือนพี่นาคไม่ได้น่ากลัวอะไร นะเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยทำเป็นผีแบบ แบบพี่นาคจริงๆนะเรื่องหน้าเละๆเรื่องอะไร เป็นหลอกแบบ กลัวตอนนั้น อีกหนึ่งนาทีต่อมาก็ไม่กลัว เออมันแปลก นะ คนเราความจริงถ้าโดนผีหลอกมามันต้องกลัวกลัวยาวนานหน่อยไหม อันนี้กลัวเสร็จ คุยเรื่องอื่นกันต่อแล้วก็ไม่กลัวแล้ว เอองง นี่พี่นาคนะครับ สไตล์เดียวกันเลย และเด็กช่วงแรก เด็กแสดงมันก็ มัน รู้สึกว่ายังไงอะ นานไปปูเรื่องนานไป ออกจะน่าเบื่ออยู่ นะครับ ช่วงแรกๆนะ และและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวที่สุดด้วย ในสี่เรื่องนะ เรื่องที่สามที่ชอบเลยสั้นที่สุด นะครับ แต่ก็มีบทสรุปที่ เราเอ๊ะอีกแหละเอ๊ะ ทำอย่างนี้ทำไม ทั้งๆที่ นะไปดูเองนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโรงยังมีอยู่นะครับในโรงหนัง นะเพียงแต่โดนลดรอบไปเยอะแล้วล่ะ เพราะว่า มันไม่นิยมบอกตรงนะ ผมก็ยังว่าอยู่เอ๊ะ หนังเรื่องนี้จัดแสงได้ไม่ดีทุกภาคเลย กลางวันกลางคืนเนี่ยมันแบบ อย่างเช่นตอนที่สามอะ ที่ชอบอะ มันวิ่งในป่าแบบสบายๆโดยไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรและเห็นกันชัดๆกลางคืนนะนะ เออ มัน ไม่คือ นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเห็นกระแสไม่ค่อยนี่แต่บางคนก็ชอบนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่สำหรับผมมันชอบบางเรื่อง อย่างเรื่องที่หนึ่งเนี่ยโอ้โห ผมถือว่าชอบเลยนะ เรื่องที่สี่ก็อารมณ์พินาศใช่ไหมก็ได้เรื่องที่สองนี่เป็นอะไรที่ไม่รู้เรื่อง เรื่องที่สามนี่ มาทำไม ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรทั้งสิ้น หรือว่าเราไม่เข้าใจเอง อันนี้ใครเข้าใจรู้เรื่องก็คอมเมนต์บอกกันได้ ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบ เพราะมันมีเรื่องชอบมีเรื่องไม่ชอบ นะครับ แต่ก็ยัง ยังอยู่เจ็ดเต็มสิบก็ยังอยู่ในส่วนที่ชอบเยอะอยู่ ก็ได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับมันนะครับ อันนั้นใครเห็นหนังเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับใครอาจจะชอบคนชอบมากก็ได้